สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะทำสปาเกตตี้นะคะ <laughs> อ้ำอ้ำสปาเกตตี้สำหรับเด็กน้อยนะคะ ว่าเวลาทานจะได้ทานง่ายด้วยนะคะ จ้า โนอา โนอามาหม่ำหม่ำเด้อมามาหม่ำหม่ำสปาเกตตี้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะผัดสปาเกตตี้นะคะให้โนอาทาน แล้วถ้าสมมติว่าเราแยกเป็นเส้นๆกับไส้กรอกเนี่ย เขาก็จะทานยากเนาะ เดี๋ยวเราตัดให้เป็นคำๆดีกว่า แล้วเวลาลูกกินจะได้แบบเออตักเข้าไปนะคะ มีทั้งไส้กรอกแล้วก็มีทั้งเส้นเลยนะคะ ก็จิ้ม เนี่ย จิ้มไปเนาะ จิ้มไปเยอะๆ แล้วเราก็ เดี๋ยวจะเอามาต้ม ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ กัน ไม่ให้เส้น ติดกันนะคะ แล้วก็ จะใส่เกลือป่นนะคะ เข้าไปนิดนึงให้มีรสชาตินะคะ ในเส้น แล้วเราก็จะใส่นี่เลย ไส้กรอกนะคะ ที่เราเสียบเส้นสปาเกตตี้ลงไป ค่ะ เราก็มาดูเส้นนะคะ โอเค นี่ ต้มแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ โอเค ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไป วันนี้ใช้น้ำมัน olive oil นะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่กระเทียมนะคะ ลงไปก่อน ค่ะ พอกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ อ่า พอดีปลูกมะเขือนะคะ มะเขือเก็บได้พอดีนะคะ แล้วก็พริกหวาน ค่ะ แล้วก็จะใส่ ข้าวโพดนะคะ แครอท เม็ดถั่วลันเตานะคะ ลูกจะได้กินผักเยอะๆเลย ใส่เนยนะคะ ใส่เนยด้วยนะคะ ให้หอมๆนะคะ ถ้าจะใส่เนยอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องใส่น้ำมันตอนแรกอะค่ะ ใช้เนยก่อนเลย หรือว่าจะน้ำมันกับเนยก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ โอเค ประมาณนี้เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ซอสมะเขือเทศอะค่ะ มัน ไอ้มันไม่ใช่ซอสสิ มันเป็นมะเขือเทศแบบกระป๋องแบบนี้นะคะ ใส่ไปแล้วก็จะให้เนื้อแบบมีเนื้อชุ่มฉ่ำด้วยค่ะ ก็ใส่ไป แต่ว่ารสชาติจะไม่เข้มข้นนะคะ จะต้องใส่ ซอสมะเขือเทศเพิ่มด้วยนะคะ อืม ใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ รสชาติเขาก็จะเข้มข้นขึ้น ค่ะพอผักสุกดีแล้วเราก็ใส่สปาเกตตี้นะคะ ที่เราลวกแล้วลงไป เดี๋ยวเส้นสปาเกตตี้ก็จะดูดซอสมะเขือเทศลงไปในเส้น แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ เกลือ เกลือเล็กน้อย อืม โรยไปหน่อย แล้วก็พริกไทยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้ของโนอา โอเค เดี๋ยวใส่จานกันค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปด้วยนะคะ ให้มีกลิ่นหอม นี่ค่ะ แล้วก็ใส่จานแล้วก็โรยนะคะ โรยชีสไปนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟได้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ไปเล่นกับโนอะกันนะคะ คลิกที่สี่เหลี่ยมเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเจอคลิปของโนอะนะคะ แล้วต่อไปนี้นะคะ ช่วงพากินพาเที่ยวนะคะ ก็จะย้ายไปชาแนลใหม่นะคะ ชื่อชาแนลนี้เลยนะคะ ก็เป็นชื่อโนอะชาแนลค่ะ แล้วก็จะมีรีวิวของเล่น รีวิวของกินนะคะ ก็พากันมาสนุกกันทั้งครอบครัวเลย มีพี่แว่นด้วย พี่จีด้วย โนอะด้วย แล้วก็ตัวแหม่มเองด้วยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ